สวัสดีครับ ผม APPVIEW.P ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ แล้วก็นำเสนอการใช้งานแอปพลิเคชันโปรแกรม kinemaster ครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมา นำเสนอเกี่ยวกับ การ ใช้โปรแกรม Zoom In ครับ Zoom In เพื่ออะไร เพื่อจะ Present คลิปตำแหน่งที่เราต้องการให้ ทางท่านผู้ชมเห็นอะไรลักษณะว่า ชัดขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผม อย่างเช่นตัวอย่างตัวนี้ครับผมที่ผมเลือกไว้ ครับผม ก็เดี๋ยว เรามาดูกันครับว่าทำยังไง ก็เปิดแอปพลิเคชันโปรแกรมขึ้นมานะครับ kinemaster แล้วก็เลือก 16:9 เหมือนเช่นเดิมครับผม แล้วก็เลือกโปรเจกต์ที่เราต้องการทำครับ อย่างผมจะยกตัวอย่างโปรเจกต์ที่ผมทำค้างไว้ก็คือจะเป็น ตัวนี้ครับ เป็น ตัวเกมนะครับผม ก็อย่างตัวนี้ครับ ก็คือว่าอย่างคลิปนี้นะครับ จะสังเกตที่หน้าจอนะครับ มุมซ้ายก็จะเห็น user ใช่ไหมครับ user ทั้งหมด 6 คนที่เล่นนะครับ 6 ท่านนะครับ ก็คือมันจะค่อนข้างเล็ก เดี๋ยวผมจะซูมเพื่อจะให้มันชัดขึ้นมาแล้วก็ใหญ่ นะครับ ทางตำแหน่งนะครับ จะใหญ่ขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทำยังไงครับ อันดับแรกครับผมก็เลือก ได้เลยครับ ตำแหน่งจุดที่เราต้องการจะ ใช้ ต้องการจะซูมนะครับผม อย่างเช่น เดี๋ยวผมจะเลือกตำแหน่งนี้ครับ ให้ซูมขึ้นมาครับ เดี๋ยวขอดูสักครู่ครับผม นะครับ แล้วก็คลิกกดที่ ตัวคลิปวิดีโอได้ครับ ก็จะขึ้นไฟล์สีเหลืองนะครับ เป็นขั้นตอนเตรียมพร้อมแล้วครับ แล้วก็เลือกที่กรรไกรครับผม แล้วก็แยกหัวอ่านได้เลยครับ ใช้คำสั่งแยกหัวอ่าน แบ่งไว้ครับ กดเครื่องหมายถูกครับผม แล้วก็ลอง เพจรอบหนึ่งรอบดูครับ ใช่ตำแหน่งที่เราต้องการหรือเปล่าอะไรลักษณะนั้น แล้วก็เลือกตำแหน่งที่จบ เลือกตำแหน่งที่จบไว้นะครับผม จะจบถึงประมาณนี้ นะครับ แล้วจะเข้าสู่โหมดเกมแล้วขอจบเพียงแค่นี้นะครับ กด ที่คลิปเช่นเดิมครับ แล้วก็แยกหัวอ่านครับผม เลือกกรรไกรแล้วก็แยกหัวอ่านไว้ครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูก ก็คือตำแหน่งนะครับ ตรงกลางที่ผมคลิปที่กดไว้เห็นไหมครับ สีเหลือง ตรงนี้จะเป็นตำแหน่ง การแยกหัวอ่านไว้เราจะตรงนี้โปรเจกต์ตรงนี้เราจะมาทำการซูมเข้าไปครับ เพื่อจะให้เห็น ตัว user ที่ใหญ่ขึ้นอย่างตัวนี้ครับผม ก็ กดเรียบร้อยใช่ไหมครับขึ้นสี่เหลี่ยมปุ๊บแล้วกดที่เครื่องหมายการซูมครับกดอันบรรทัดที่2บรรทัดต่อมาต่อจากกรรไกรนะครับ แล้วก็จะเห็นการแบ่งนะครับเริ่มต้นกับสิ้นสุด กดได้เลยครับ กดที่มันจะมีสีแดงเห็นไหมครับสังเกตนะครับเริ่มต้นกับสิ้นสุด เรากดแล้วก็กดที่เนื้อหาที่จอครับ แล้วก็ทำการกดซูมครับผม ดูสังเกตนะครับ สังเกตแล้วก็สังเกตตรงหน้าจอครับผม นะครับ สังเกตไว้นะครับซูมขนาดไหน นะครับ ได้ตำแหน่งแล้วเราก็กดเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยครับ ให้ซูมได้ครับประมาณนี้ นะครับ แล้วกดเครื่องหมายถูกครับ แล้วก็ลองเพลย์ดูหนึ่งรอบครับผม นี่การซูมเข้ามานะครับผม ก็จะค้างลักษณะนี้ เป็นการซูมแล้วครับผม นะครับลองเพลย์ตำแหน่งที่เราต้องการดูครับกดเพลย์ตั้งแต่ต้นดูครับ มาครับเห็นไหมครับใหญ่ขึ้นแล้วครับชัดเจนครับ ตรงกลางก็จะใหญ่ขึ้นมากครับแล้วทีนี้เราจะได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วครับทีนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับอันนี้คือขั้นตอนการซูมนะครับผม นะครับดูตำแหน่งที่เราโอเค ก็ไม่ยากเลยครับอันนี้คือการซูมเข้ามาเพื่อจะเห็น โปรเจกต์งานที่ชัดขึ้นครับ แต่ถ้าไม่ซูมก็จะเป็นตัวเล็กอย่างนี้เห็นนะฮะ หน้าจอ อันนี้ก็ ค่อนข้างจะไม่ยากนะครับก็เข้าใจก็คือทำ เพื่อนๆลองทำดูกันดูครับก็ จะเป็นลักษณะนี้เลยครับผมลองเพลย์ดูอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บมาแล้วครับ แล้วก็วิ่งไปครับ จนจบเนี่ยครับ เข้าสู่โหมดเกม ง่ายๆเพียงแค่นี้ครับผม ลองเพื่อนยังไงลองหัดทำดูนะครับถ้า มีข้อสงสัยยังไงก็ มาถามกันได้ครับ ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยแล้วก็ เดี๋ยวผมจะตอบให้ครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คง จบเพียงแค่นี้ครับผม ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้า ติดขัดยังไงก็ขออภัยนะครับผมถ้าขาดตกบกพร่อง นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ